ครับ
นะซึ่งขั้นตอนการปักจะเร็วเพราะเราปักได้เนี่ยนาทีหนึ่งก็ สิบยี่สิบ ต้น มันก็จะเร็วกว่าตอนที่เอาออกมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมมติเราออกมา
อืม ครับ
หก ชั่วโมงตอนเอาใส่เข้าไปอาจจะ สองถึงสาม ชั่วโมง
ครับ
เอาออกมา สี่ ชั่วโมง ตอนเราใส่เข้าไปก็อาจจะประมาณสักเอ่อเอ่อสองชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ความเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับจำนวนต้นที่เราต้องการ
อืม อืม อืม
ค่ะ
นะครับนะเอาละอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็มาใส่อย่างนี้นะค่อยๆใส่ไปทีละส่วนทีละแอเรียทีละอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะพอเราใส่เสร็จปุ๊บนี่เลือดที่เราปั่นไว้เรียบร้อยพอดี
อืม ครับ ที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
เราก็จะมาแยกน้ำ
ค่ะ
อืม
เลือดนะเอาส่วนเฉพาะเกล็ดเลือดเท่านั้น
ครับ
มาชโลมลงไปบนต้นกล้าคือใส่ปุ๋ยอะไรให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ ปิดแผลนะครับนี่เสร็จแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
อืม
เสร็จแล้วนะครับ
จริงๆ ตอนที่พี่หมอใส่เนี่ยพี่หมอใส่ด้านหน้าถูกต้องนะครับ แบบไอ้ตัว
ใช่
growth factor
อืม
แล้วก็มาใส่ด้านหลัง
ค่ะ
ใส่แผลด้าน
ค่ะ
สังเกตพอใส่แผลด้านหลังปุ๊บเนี่ยผมเราเนี่ยกลับมายาว
หลังด้วย
แล้วก็กลับมางอกปกติ
เออ
จริง ๆแล้วเร่งขบวนการได้ดีที่สุดเลย
ปกติ ใช่
อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาผ้าก๊อซปิดแผลทั้งข้างหลังที่เราเจาะแล้วก็ทั้งข้างหน้า
ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้มันจะมีเลือดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็แปะปิดเอาไว้ประมาณหนึ่งวัน
กัน อืม
ครับยี่สิบสี่
ค่ะ
คุณก็กลับไปนอนที่บ้านได้ตามปกติ
ชั่วโมง อืม
อืม
ระหว่างนิดนึงเวลานอนอาจจะมี
เลือดซึม
ซึมซึมน้ำหลงน้ำเหลืองอะไรหน่อยก็เอาผ้ารองหมอนเอาไว้
ครับ
นะอาจจะนอนหัวสูงนิดนึงเพื่อไม่ให้ลดการบวมของของไอ้ไอ้ไอ้ตัวแผลที่มันมีความบอบช้ำอยู่บ้าง
อืม ช่วงสามวันแรกครับ แนะนำว่านะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับสามวันแรกแนะนำว่าให้นอนหัวสูงเลยนะครับ เหมือนคุณทำจมูกมา
ไม่ใช่แค่นั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่า
อืม
แปะไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วมาพบแพทย์เพื่อเอาผ้าอันนี้ออก
อืม ออก
อืม
พอออกเสร็จปุ๊บเราก็จะทำแผลแผลข้างหลังก็จะแห้งเป็นสะเก็ดสะเก็ดหมดแล้วล่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยมันก็ติดแล้วนะครับ
ครับ
อืม
ล้างทำความสะอาดแล้วคุณก็สามารถกลับไปบ้าน
อืม
แล้วก็สระผมเบาๆดูแลแบบเบาๆได้เลยอย่าเพิ่งขยี้นะครับในช่วงหนึ่งอาทิตย์ห้ามไปขยี้ห้ามไปแคะแกะเกา
แต่อย่าไปขยี้ อืม
อืม
ล้างทำความสะอาดลูบๆเบาๆได้
คือง่ายๆเวลาเราสระผมเนี่ยก็ลูบหัวเบาๆ อย่างที่เพราะว่าตัวเองลองมาแล้ว
ใช่
ก็ลูบเบาๆ
ใช่
อย่าไปเกา
หนึ่งอาทิตย์เป็นต้นไปก็เริ่มใช้ชีวิตได้ตามปกตินะอย่าไปเด็ดอย่าไปถอนอย่าไปดึงในช่วงหนึ่งเดือน
อืม อืม
ห้ามเอ่ออย่าเพิ่งไปตัดผมดัดฟอกย้อมซอยยืดเหยียด
อืม
เซต
อืม
ทุกสิ่งอย่างในหนึ่งเดือน
อ่า
แต่เลยหนึ่งเดือนไปแล้วเส้นผมปักเรียบร้อยทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมโอเคไหม
ติด อ่า ครับโอเค
อัตราการติดของเส้นผมอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใส่ไปร้อยต้นก็เหลืออยู่เก้าสิบแปดต้น
ครับ
นะครับนะแต่ถึงอย่างไรก็ตามอย่างเงี้ยถึงแม้จะใส่ไปแล้วแล้วมันงอกแล้วเนี่ยในช่วงแรกต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับมันจะแบบว่าสะเก็ดแผลมันจะหลุดมันจะนู่นนี่นั่นอาจจะคันอาจจะโอ้ต้องตั้งใจเย็นๆเลยล่ะแล้วก็ผมอาจจะร่วงในช่วงแรกในหนึ่งหรือสองเดือนแรกก่อนแล้วมันจะงอกขึ้นมาใหม่ในเดือนที่สามถึงเดือนที่หก
อืม ครับ อืม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะประเมินผลในเดือนที่สามหรือหกมันจะค่อยๆงอกมาอยากทำใหม่บางคนยังใส่แล้วยังไม่สะใจ ยังไม่แน่นพอ
เอาอีก
อืม
ทำได้อีกก็หลังจากนั้นหกเดือน
ครับ
นะนี่ก็คือ
หกเดือนถึงปีอ่ะ
ใช่ขั้นตอนการปลูกผมโดยรวมอ่ะนี่เราจะพอกพอกอย่างนี้กลับบ้านไป
ครับ แต่ว่าคนที่ทำน้อยๆ ไม่ต้องพอกอย่างนี้นะครับ อันนี้หมายถึงว่าเคสที่ว่า สามพัน เส้น
อันนี้เราให้ดูแบบเต็มที่เลยทั้ง
ค่ะ
เออ
วัน
อืม
สามพัน
นะครับ
เส้นนะ
เช่นกันครับ คนที่ทำบริเวณศีรษะแล้ว ถ้าผู้หญิงบางท่านอยากปลูกคิ้ว
อืม
ก็ทำประเด็นอย่างนี้
อืม
แต่ว่าไม่เยอะขนาดนี้
คิ้วเนี่ยก็อาจจะอยู่สักสามร้อยถึงหกร้อยต้น
ขอสงสัย
ค่ะ
คิ้วเนี่ยมันก็จะยาวเหมือนเส้นผมใช่ไหมคะเพราะนั้นเราต้องตัดแต่ง
ต้องเล็มก็ต้องคอยเล็ม
อืม
อ่ะแต่ระหว่างคนที่ไม่มีคิ้วแล้วต้องเขียนคิ้วทุกวัน
ไม่มีกับอืมต่างกันเยอะ ใช่ค่ะ
เออ
กับต้องมานั่งเล็มเส้นผมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือเดือนละหนึ่งครั้ง
เอาแบบไหนจ๊ะ
เอาเล็มผมดีกว่านะ
เออ เล็มผมดีกว่าใช่ไหมต้อง
เพราะถึงเพราะถึงเป็นคิ้วตัวเองธรรมชาตินี่ก็ต้องเล็มอยู่ดีค่ะ
ใช่ป่ะ เออ ใช่
ค่ะ
อืม
หรือถ้าไม่อยากเล็มก็จะปล่อยยาวเป็นชีปะขาว
ไม่เอาอ่ะ เยอะนะ
แฟชั่นไหนเนี่ย
อ้าวก็ถักเปีย
เปรี้ยวเชียว
ดัดทำสีทำไฮลงไฮไลท์แต่ข้างบนมีไฮไลท์คิ้วมีไฮไลท์ฮะ
เออ หรือไม่หรือไม่ หรือไม่ก็ใส่เยลแล้วก็แบบว่า
ทำไมอ่ะ
เออ
เออจัด
ให้โค้งขึ้น
wet look
เอ
อะไรอย่างงี้ใส่แบบแว็ก
อ เป็นจีบจีบนิดนึงจะได้เหมือนแบบว่าเดินตามมหาสมุทร
เออ
เออแล้วถือกระบอง
อะไรอย่างงี้เป็นต้นเออ
ต้องว่าเดี๋ยวต้องมีแบบต้องมีผู้ชายที่อยากมีเขาแบบ
ใช่ไหม
อ่ะ
แบบหนังจีนอะกำลังภายใน
อ้าวก็ปลูกได้
ไม่แน่นะไม่แน่นะเธอดูขนตายังมีขนตาแบบมีแฟชั่นติดบนติดล่างเลยเธอ
อย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วต่อไปจะไม่ทำถ้าคิ้วมันยาวออกมาเหมือนผมได้เธอว่าไม่มีเหรอไม่แน่หรอกไอ้คนคิ้วที่มีปกติวันข้างหน้าเ
ใช่
อย่าทำบ้าง
ฮ้ยจะอยากปลูกคิ้วว่าเพื่อให้มันแบบยาวแล้วจะได้เลี้ยงแล้วก็ทำเป็นแบบเป็นเป็นมวยเป็นกระบวยโค้งอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อาจัดกันปะจัดกันปะจัดกันปะนะครับ แล้วใครที่อยากดูแลนะครับ ให้นึกถึงเรานะครับ Smart Makeover Smart Clinic นะครับ
อืม
เป็นไงครับท่านผู้ชมทางบ้านอึ้งไปเลยสิครับ ใช่ครับ
ใช่
แน่นอนครับ เพราะมันแก้ไขได้แล้วสมัยนี้นะครับ กับปัญหาเรื่องราวของศีรษะล้าน ศีรษะเถิกคิ้วไม่มีนะครับ สามารถแก้ไขได้ทั้งหลายทั้งมวล
อยากมีหนวดมีเครามีจรอ่า
จบสิ้นเลย นะครับ เรียกว่าปลูกถ่ายเส้นผมเส้นผมด้านหลังเมื่อกี้ที่พี่หมอเล่าไปละเอียดชัดเจนนะครับ
ใช่
ถึงท้ายรายการแล้ววันนี้นะครับ ใครอยากแก้ไขปัญหาต่างๆ บนใบหน้าตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้านะครับ สามารถถ่ายรูปนะครับ หน้าตรงนะครับ ส่งมาตามไลน์ข้างล่างนี้นะครับ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ เดี๋ยวเราดีไซน์ให้ว่าคุณมีปัญหาอะไรนะครับ เราจัดให้นะครับกับโปรแกรมการดีไซน์รูปหน้า รวมถึงใครเข้ามาแล้วนะครับ จะแก้ไขสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ
ใช่
ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า เรามีตั้งแต่ดูดไขมันนะครับ
อือหือ
ตั้งแต่ปลูกผม
ใช่
makeover หน้านะครับ หรือจะทำเรื่องราวของการแก้ไขเรื่องฮอร์โมน คนที่วัยหมดประจำเดือนแล้ว หรือผู้ชายที่ฮอร์โมน drop แล้วนะครับแก้ไขได้หมดเลย
อือหือ
รวมถึงเรามีวิตามินเกลือแร่รวมสารสารเสริมอาหาร เครื่องสำอางบริการหมดเลยนะครับ ใครมีปัญหาอะไรเข้ามานะครับ แล้วก็ต้องบอกเรียนก่อน ใครอยากดูทีวีย้อนหลัง อยากดูรายการย้อนหลังนะครับ
อืม
ก็ไปเปิดไป search หาใน Google หรือใน YouTube นะครับ ไปหาคำว่าเป้พีระยุทธหรือพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับ จะเจอเรื่องราวทุกๆอย่างนะครับ รวมถึงนะครับ อยากหาแผนที่ที่มาที่ไปนะครับ จะมาสมาร์ทคลินิกมายังไงมาไม่ถูกพี่หมอใน Google มีไหม
อืม มีได้มีหมดเลย ไป
เออ
search ใน Google แมปมันจะมีช่องเอ่อเอ่อเอ่อเว็บช่องรูปภาพและช่องแผนที่ไปกดตรงแผนที่แล้วกด
อืม เออ
Smart Clinic จะมี
พี่หมอลงไว้เรียบร้อย
จะมีเอ่อตำแหน่งบอกทิศทาง
กดปุ๊บนำเป็น Navigator มาได้เลย
มาเลือกมาได้เลยอืม
ครับแล้ววันนี้นะครับถึงท้ายรายการแล้วต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับโครงการ The Royal Residence นะครับอาคารสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับคุณเอ๋คุณต่ออยู่หลังคลินิกนี่เอง
อืม
แวะมาเยี่ยมชมโครงการนะครับเพราะว่ามันเป็นอัครสถานจริงๆครับที่สวยสมกับราคาจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนารวมถึงนะครับสายตาของเป้ที่กลับมาบ้องแบ้วแล้วมองอย่างชัดเจนและใสแบ้วอีกครั้งขับรถแค่ไหนไกลแค่ไหนมืดแค่ไหนกลับมาสว่างและชัดเจนกับศูนย์เลสิกนะครับคอมเพล็กซ์จริงๆนะอยู่ที่โรงพยาบาลไทยจักษุถนนพระรามสามนะครับ
ใช่ โรงพยาบาลชัยจักษุ ถนนพระรามสาม อือฮึ
วันนี้เราทั้งสองขอลาไปเพียงเท่านี้กับรายการดีๆสาระดีๆแบบนี้รายการ
ใช่ครับ
Smart Lifestyle ครับวันนี้เป้พีระยุทธพี่หมอมาศไม้ประเสริฐ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็ติดตามรายการของเราได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ